บอกที่แรกสาวโบเผยนามสกุลฝรั่งของมิกยาวเหยียดอลังการสุดๆไปเลยล่ะค่ะ หลังจากที่แฟนคลับเชียร์และลุ้นกันตัวโก่งอยู่นานสำหรับคู่จิ้นที่ขยับมาเป็นคู่จริงนางเอกสาวโบเมลดากับพระเอกหนุ่มมิกทองระย้า หลังจากที่ทั้งคู่ออกมาเปิดใจค่ะว่ากำลังคบหากันอยู่ดูเหมือนจะขยันเสิร์ฟความหวานให้แฟนๆอยู่เรื่อยๆกับล่าสุดนี้ต้องร้องหิ้วกันเลยล่ะค่ะกับความน่ารักของทั้งคู่ที่เสิร์ฟกันแบบไม่มีหยุดหย่อนและล่าสุดนี้สาวโบไปเป็นแขกรับเชิญในรายการยังไงในเล่า EP ที่ 10 ทางช่อง YouTube ก้อยนัตตี้ดรีม Channel สามพิธีกรสุดแซ่บณเวลานี้ก็เลยก็ว่าได้ค่ะโดยในรายการนั้นถามโบเกี่ยวกับเรื่องของความรักที่ตอนนี้เนี่ยเธอได้ปลูกต้นรักอยู่กันกับพระเอกหนุ่มอย่างมิกทองระย้าโดยสาวโบบอกว่าแท้จริงแล้วเนี่ยหนุ่มมิกเองมีนามสกุลนะเป็นนามสกุลฝรั่งเรียกรวมๆเนี่ยชื่อตอนนี้เลยก็คือมิกทองระย้าไบโอลิกแอนเซลนั่นเองค่ะแม่เรียกได้ว่านามสกุลยาวเหยียดเลยนะคะเนี่ยและนี่ก็คือความน่ารักของทั้งคู่ที่เรียกได้ว่าดูแล้วยังไงยังไงก็น่ารักล่ะค่ะ